เราก่อกำเนิดมาจากชาวบ้านที่ถูกนะครับหน่วยงานราชการที่เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมหรืออยุติธรรมเนี่ยนะครับเราต่อสู้กันมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักรบด่านเถื่อนแม้แต่ตัวผมเองก่อนหน้านี้เราก็ได้ต่อสู้คือผมเป็นทนายความเนี่ยผมเห็นความไม่ยุติธรรมในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นผมมีอุดมการณ์และก็มีกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเดินเข้ามาร่วมอุดมการณ์เดียวกันเราเดินทางมาคู่กับนักรบด่านเถื่อนเราถูกตำรวจดำเนินคดีเราถูกกระทำย่ำยีมาโดยอำนาจของรัฐอย่างมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นคนที่เดินมาร่วมกับพรรคใหม่หรืออุดมการณ์ที่มาร่วมกันเนี่ยเรามีเจตนามีนโยบายในการที่จะต่อสู้กับความไม่ถูกต้องความไม่เป็นธรรม
ตำรวจชั้นผู้น้อยเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของปัญหาครับ ผมจึงไม่มีความคิดที่จะไปกลั่นแกล้งรังแกเขาอีกแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ยังน้องๆนะครับพี่ๆน้องๆนะที่วันนี้ที่ยัง ขับรถตระเวนหาเรื่องด่านอยู่นะครับไม่มีประโยชน์หรอกครับเชื่อผมนะครับวันนี้นะ ระวังกระแสจะตีกลับ นะวันนี้น้องๆหลายคนนะครับ ผมรู้ว่าคุณไม่กลัวด่านแล้วนะครับ แต่การที่คุณยังไปละลานตำรวจนะครับมันจะยิ่งทำให้ ภาพลบมันกลับมา เขามองว่าเรากลางนะครับ นะฝากไปยังพี่น้องร่วมอุดมการณ์นะขออนุญาตไม่ระบุนะครับ นะว่ากลุ่มไหนบ้างนะครับ คุณไปรังแกตำรวจชั้นผู้น้อยไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นวันนี้คุณแก้ไม่ได้แล้วครับ คุณไปรังแกด่านเล็กๆนะครับนะ พวกนี้นะหลังจากที่พวกคุณจับผิดเขาได้เนี่ยเขาแค่ถูกย้าย นะน้องๆหลายคนประสบการณ์น้อยความรู้อาจจะน้อยด้วยเมื่อมีโอกาส มีคนให้ท้าย ใช้โอกาสนี้ในการแก้แค้นเจ้าหน้าที่นะ พวกคุณกำลังจะหลงทางแล้ว ให้คุณไล่บี้ด่านเถื่อนขนาดไหนก็แล้วแต่นะท้ายสุดก็ไม่จบ